งาน
โอเควันนี้ก็ดีใจมากๆนะตัวผมดีใจ ที่ได้มาร่วมงานไม่เพราะผมได้กินจริงๆพี่และคือต้องบอกก่อนว่าเราเราได้กินมาแบบก่อนหลายคนอ่ะส่วนตัวเป็นคนที่ชอบชอบน้ำถ้าพูดแบบเข้าใจความเข้าใจแบบผมเลยนะไม่ใช้ศัพท์ยากๆผมเป็นคนชอบน้ำเปล่าที่มีกลิ่นหอมอยู่แล้ว
อ๋อ
เป็นน้ำเปล่าที่แล้วมันไม่ใช่กลิ่นหอมแบบน้อยๆหรือมากเกินไปเป็นกลิ่นหอมที่แบบมันกำลังอร่อยมากๆเลย คืออยากให้ทุกคนได้แบบลองลองชิมกันดูมากๆเลยครับ
ไหนๆเราชิมโชว์นะโชว์โชว์สักหนึ่ง
อร่อยอร่อยตัวผมเนี่ยชอบชอบทั้งไอ
อ่ะอ่ะอืมเป็นไงบ้าง
ได้ลองกินกันยัง ได้ลองกินยังต้องต้องลองดูพี่ยิ่งกลิ่นพีชเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะชอบเพราะมันอร่อยจริงมันเหมือนความรู้สึกมันมันกลายเหมือนมันมันเหมือนกินน้ำผลไม้ แต่ว่าเรามั่นใจได้เลยว่ามันคือน้ำน้ำแบบเครื่องดื่มน้ำเปล่าที่แบบว่าไม่ได้มีน้ำตาลไม่ได้อะไรแล้วเราสามารถกินได้ทั้งวันแล้วก็รู้สึกสดชื่นได้ด้วยครับ
วันนี้เรามีการร้องเพลงด้วยเนาะเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นคะ
เลือกเพลงมาผิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเราเราก็พอทราบแล้วครั้งหน้าสมมุติเวลาเราไปงานที่เป็นแบบแนวแบบใช้ backing track นะหรือว่าแบบเป็นแนวผู้ใหญ่อยู่เยอะเราก็คงต้องไม่เอาเพลงว้ากมา เพราะว่าพอเราร้องเพลงว้ากเราไม่กล้าเปล่งเสียงออกไปนะเกรงใจคนข้างหน้าเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทำให้สนุกที่สุดแล้วก็วันนี้อากาศอาจจะร้อนหน่อยนะเหงื่อแตกเปียกทั้งตัวเลย
เราเรารู้ไหมตอนแรกว่าสถานการณ์มันจะใกล้
ไม่ไม่ไม่ผมเกรงใจผู้บริหารมากว่าเราจะว้ากใส่ปุ๊บเราก็เอ้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนค่อยไปว้ากที่บ้านวันนี้
บริหาร
ได้ซ้อมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ซ้อมครับก็อย่างอย่างอีกเพลงหนึ่งก็คือเรียกว่าไม่ได้ซ้อมแต่คือเราของของผมอะไม่ค่อยมีใครคาดหวังในตัวในตัวผมอยู่แล้ว ในเรื่องอะไรพวกนี้นะในงานอื่นอะไรเราก็อาจจะจริงจังแต่ว่าในเรื่องแบบความสนุกเพราะเราเป็นแบบเราอยากขอมาร้องเล่นกันด้วย แล้วก็ดีใจมากได้น้องมุกมาช่วยร้องเพลงให้มันจบไปได้นะครับผม
เพลงคู่ละค่ะแน็กทำไมถึงเลือกเพลงนี้มา
เพลงคู่เลือกเพลงนี้เพราะว่าเป็นเพลงที่ผมหลายคนชอบ แล้วก็เป็นเพลงที่แบบเสียงเขาได้ได้ด้วยร้องได้ แล้วก็จำง่ายด้วยก็เลยเป็นเพลงที่รู้สึกว่าแบบอยากให้เขาได้ร้องทะเลสีดำทะเลสีดำ
เรา
อ่า
ครั้งแรกปะคะที่เราคู่กัน
ครั้งแรกที่อันนี้เป็นงานแรกเป็นงานแรกที่ออกเพลงร้องเพลงคู่กันเลยครับผมเขาก็ตั้งใจซ้อมมากนะครับ ใช้เวลาซ้อมอยู่ อาจจะไม่กี่วันเพราะเขาเก่งเก่งเรื่องแบบจำแล้วก็ออกเสียงอะไรอยู่แล้ว ก็เลยเป็นการเข้าใจแล้วก็เป็นการเรียบเรียงที่ที่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมกามินถึงแบบว่าจำภาษาไทยไวขนาดนี้
Why?
약간 태국어를 왜 빨리 외웠는지에 대해서
아니에요. 저는 그렇게 생각 안 하는데 그렇게 생각을 해주시니까 더 감사하고 저 아직 많이 많이 몰라요. 진짜 단어 조금씩 조금씩 열심히 노력하고 있으니까 <laughs> 더 지켜봐 주세요.
ก็ตัวส่วนตัวกามินเองไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่ง หรือว่าจำได้เร็วนะคะ แต่ว่าก็แบบขอบคุณทุกคนที่แบบคิดว่าเขาเรียนรู้ได้เร็วค่ะ ตอนนี้ก็พยายามที่จะเรียนรู้ไปทีละคำสองคำอยู่ ก็ยังอยู่ในช่วงขั้นตอนการเรียนรู้ไปค่ะ
ตอนซ้อมนี่มีแน็กพี่แน็กเขาชวนแบบว่าซ้อมช่วยซ้อมสอนอะไรบ้างไหมคะไหม
ช่วยซ้อมไหม찰리가 연습을 도와줬는지 태국어를 가르쳐줬는지
Yes.
Yes.
ไม่หรอกผมจะใช้วิธีว่าเวลาแบบเราร้องเพลงอะไรแล้วเขารู้สึกแบบว่าเอ้ยถ้าเขาชอบเนี่ยเขาจะไปร้องในไลฟ์แล้วพอแบบเราจะดูแฟนแฟนคลับของเขาว่าแบบว่าอยากให้เขาร้องเพลงอะไรอยากให้เขาแบบว่าใช้เสียงประมาณไหนเราก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเออพอเขาตั้งใจร้องแล้วเราก็อยากให้มันแบบดีอ่ะเหมือนถ้าบางคนฟังอาจจะนึกว่าเป็นคนไทยร้องด้วยเลยนะเพราะว่าเขาร้องแบบได้ก็เหมือนคนร้องเพลงทั่วไปเลยอะไรเงี้ยนี่ขนาดแบบว่าฝึกน้อยนะถ้าฝึกจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ฝึกเองด้วยนะครับเขาฝึกเองก็จะมีสมุดโน้ตของเขาที่แบบว่าคอยจดเนื้อเพลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ต้องยกความมาเนี่ยแหละว่าเขาแบบเขาเป็นคนตั้งใจไม่ตั้งใจไม่ได้อยู่แล้วก็ดูคนไทยให้ใจเขาขนาดนี้ถ้าไม่ตั้งใจก็โอ้โหไม่ดีใช่ครับผม
มาอยู่ไทยกี่วันแล้วคะ มีศัพท์มีสอนภาษาอะไรกันไหม
อยู่ไทยกี่วันแล้ว
아,
อยู่ไทยกี่วันแล้ว
you like it or not?
태국에 며칠 있었는지
เออ
오,
เช่น no ten day
저, 어, two week, maybe, maybe two week, two week.
Two week
ประมาณสองสัปดาห์นะคะ
จะยี่สิบวันแล้วแหละ
สาม
เพราะว่าจะยี่สิบวันแล้วมาตั้งแต่วันที่สิบครับผมใช่
넘었나? 아, 그래 요?
จะยี่สิบ
아, I don't know. <laughs>
ทำงานทุกวันจำไม่ได้ <laughs> น่ารักน่ารักครับ
เขาชอบร้องเพลงขนาดที่พี่แน็กแบบอยากจะให้เขาแบบทำเพลงของ
นี่จริงๆอ่ะก่อนเข้ามาเนี่ยผมคุยกับเขาก่อนเลยว่าผมอ่ะจะทำเพลงให้ก็คือต้องบอกก่อนว่าเพลงเนี่ยมีหลายคนที่ชวนเขาทำอ่ะนะแต่ว่าของผมก็จะเป็นการทำเพลงที่แบบ ทำให้จริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่มีไม่มีสัญญาไม่มีใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ได้มีแบบ รายได้ใดๆทั้งสิ้นผมเวลาทำเสร็จก็จะโยนเข้าช่องเขาเลยโดยที่แบบเราไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรใดๆเลยแค่ว่าได้ร้องเพลงคู่กันมันก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆแล้วทำทั้งเพลงเดี่ยวเพลงคู่แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตอนนี้อาจจะยังยังไม่ได้ในรอบนี้เนื่องจากว่าไม่มีเวลาแม้แต่เวลาแบบ ซ้อมหรือไปไหนกันมากมายก็คงต้องให้เวลาที่แบบงานเขาแบบได้ได้พักผ่อนเงี้ยเราก็จะมาเร่งทำอะไรตอบแทนคนดูกัน
노래 만들
จะได้ฟังเมื่อไหร่
โอ้ยอยากทำจริงๆมันมันเป็นช่วงเวลาที่ตอนนี้ต้องเป็นเวลาที่ปล่อยแล้วตามหลักนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้เอาแค่งานให้เขาไม่เหนื่อยเกิน ไม่เหนื่อยหรอกเพราะว่าที่นู่นบางทีงานอื่นๆที่เขาทำมันอาจจะเหนื่อยกว่าหน่อยแต่ว่ามาที่นี่ก็คือว่า มันก็เป็นงานที่เขาน่าจะชอบด้วยเพราะเราจะถามตลอดเราจะแบบพยายามไม่บังคับใดๆในสิ่งไหนก็จะถามตลอดว่า today happy ไหม
Yes, happy.
เออก็จะถามจะถามตลอดว่าวันนี้ดีไหมวันไหนไม่ดีอะไรไม่ดีตรงไหนแล้วก็ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับผมก็พยายามจะทำผลงานให้เขาให้ออกมาให้ดีที่สุด
ก่อนหน้านี้พี่แน็กบอกว่าอยากพาเขาแบบออกไปทานข้าวข้างนอกได้มีโอกาสพาไปบ้างยัง
มีตามจริงก็มีครับผมเราก็มีโอกาสได้ได้ออกไปกินกุ้ยช่าย กุ้ยช่าย
<laughs> กุยช่าย
กุ้ยช่าย กุ้ยช่าย
고추
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
กุยช่าย
อร่อยกุ้ยช่ายอร่อย
อะไร
กุ้ยช่าย
I I I was eat. No?
No before eat ด้วยกันนะ
옛날에 예전에 같이 드셨던 거
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
어, 아, I
จำไม่ได้
I forget.
ลืมกินเยอะเอาจริงต้องบอกว่ากินเยอะมากแล้วผมก็เป็นคนที่เก็บของเหลือกินต่อด้วยนะครับต้องบอกว่ากินวันหนึ่งเยอะมากเยอะจริงๆถามเต้เลยตอนนี้ผมกินวันนึงคือแบบ ข้าวอย่างเดียวเกินสิบจานแล้วก็คือเราก็ไม่ใช่ตัวผมเดียวตัวทีมงานอะไรเงี้ยที่แบบว่าอยากนำเสนออาหารใหม่ๆอาหารใหม่ๆคือวันหนึ่งคือเป็นร้อยเมนูอะแต่ละอย่างอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็กลับวนมากินอะไรที่ง่ายๆเหมือนเดิมเป็นคนที่กินง่ายโชคดีที่ว่าอาหารไทยถูกปากมากเขาบอกว่าเรื่องนึงที่ทำให้เขาอยู่ประเทศไทยได้ได้นานและอยากอยู่ก็คือเรื่องอาหารเนี่ยมันสำคัญมากๆเรื่องนึงเลยด้วยอะไรเงี้ยครับ เข้าใจ
เข้าใจ
อ่า ดี
แล้วที่ว่าจะไปช่วงเมษายนประมาณเมื่อไหร่คะ
ตอนนี้ตัวตัวผมยังยังไม่ทราบวันชัวร์อะไรมากมายนะแค่ว่าก็ให้เขาได้กลับไปทำงานที่นู่นด้วยได้ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีเนาะแล้วก็ได้ไปแบบเคลียร์งานเพราะว่าคือเขาอยู่ที่นู่นมานะเวลามาที่นี่มันก็ต้องมีเวลากลับไปไปทำงานไปพักผ่อนไปเจอครอบครัวบ้างอะไรเงี้ยครับผมใช่
เราอยากไปไหม
อยากไปอยากไปอยากไปถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็ตามไปด้วยครับ
ก็คือไปรอบนี้ก็กลับไปทำงานที่เกาหลีเจอครอบครัวแล้วก็จะกลับมาไทย
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าแบบว่างานเขาที่นู่นนานเท่าไหร่ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็คือให้เขาได้ไปใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาได้ไปแบบว่าได้ไปทำงานของที่นู่นเพราะว่าโอกาสเนี่ยมันมันดีทั้งสองฝั่งไม่อยากให้แบบตัดโอกาสฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะพี่เนาะมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขามากๆเลยใช่
อย่างตัวพี่แน็กจะไปกับเขาด้วยไหมคะ
ยังยังยังไม่ได้ไปรอบแรกเนื่องจากว่าเขาเขาบอกว่าเขาทำงานหนักมากๆในช่วงแรกที่ต้องกลับไปนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะที่มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วก็เราก็อาจจะตามไปหรืออะไรเงี้ยก็ให้มันเป็นไปตามที่ว่าต่างคนต่างว่างก็ไปกันได้ครับ
อย่างตัวแบบว่าคุณแม่ของพี่แน็กเขาเอ็นดูกามินมากเขาตัวเขารัก
อืม แม่ผมแม่ผมน่ารักแม่ผมเพื่อนผมผมทำอะไรมีความสุขแม่ผมก็มีความสุขด้วยครอบครัวผมก็มีความสุขด้วยแค่นั้นเองไม่มีอะไรพิเศษอะไรมากมาย
อย่างแม่จี๊ดชอบ
แม่ชี้อะ
ชอบชอบเรียกแบบว่าลูกสะใภ้
สบู่เฉือน เรียกด้วยเหรอไม่มีแม่ผม
มี
แม่
เอาไปเรียกไหมคะ
แปลว่ามีคนบังคับให้เรียกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แน่นอนแม่ผมไม่ได้เป็นแนวแบบเรียกแบบลูกสะพ้งลูกสะใภ้หน้าเป็นใครไปโยนคำถามหรือแบบว่าเป็นลูกสะใภ้ไหมอะไรมากกว่าแม่ผมเป็นคนน่ารักแล้วก็ไม่ไม่พูดอะไรที่มันเกินเลยตามความจริงเขาจะเป็นคนที่พูดปกติก่อนแล้วถ้าใครไปเสริมก็อาจจะตอบคำถามอะไรนั้นไป
อย่างตัวกามินเองเขาแบบว่าเขารู้สึกไงบ้างว่าบ้านพี่แน็กก็คือต้อนรับดีมากๆเลย
มันไม่ได้มีอะไรดีอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกพี่แล้วก็ต้อนรับกันแบบคนปกติทั่วไปเขาก็คือคนปกตินะครับใครจะไปโอเอหรือมองอะไรให้เขาเป็นเด็กอะไรผมก็ไม่ได้สนใจผมก็มองว่าเขาคือคนปกติคนหนึ่งที่เราก็ควรให้เขาเป็นคนปกติคนหนึ่งที่ผมเป็นคนปกติคนหนึ่งถึงจะไม่ปกติกันมากในบางช่วงนะครับผมแต่ก็เป็นอะไรที่มีความสุขสำคัญที่สุดสำหรับผมคือไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรที่มันเกินไปผมอยากให้มันเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักสบายสบาย
สบายสบาย
สบายสบาย อยู่นานๆดีที่สุดครับ
เนี่ยตอนนี้กระแสค่อนข้างบูมเลยเนาะเราเป็นยังไงบ้างคะแฟนคลับ
ดีใจมากก่อนอื่น ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณแฟนคลับ
Yeah, ขอบคุณกามิน เอฟ ซี ชาลี เอฟ ซี everyday ขอบคุณค่ะชาลาคุณชาลาคุณมีความสุข
อืมอืม ขอบคุณ อืม
thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆวันจริงๆที่แบบมาคอยสนับสนุนเราหรือว่าแม้แต่บางคนที่แบบเดินทางมาไกลมากซึ่งมันไม่ใช่ไม่ใช่มันเหนื่อยนะผมยังเกรงใจบางคนเลยนะที่แบบว่าเดินทางมาจากเชียงใหม่มาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าจริงๆคือถ้ามันได้เจอแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยบางทีให้เป็นกำลังใจให้กันที่บ้านเนี่ยพวกเราสองคนก็พอใจมากๆแล้วส่วนใครก็ว่างจริงหรืออะไรก็ค่อยมาเจอกันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดใช่ผมขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้โอกาสเราเพราะว่า
จิ้มจิ้ม
เราสองคนแล้วก็มีโอกาสอีกมากมายที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับก็อาจจะแบบว่า ขอรับโอกาสหลายอย่างไว้ให้ตัวเขาด้วยให้เขาได้ทำที่สุดเพราะว่าเขาบอกอยากทำงานแล้วก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับผมแล้วก็ฝากทุกคนเข้าใจในหลาย ๆ เรื่องด้วยครับ
พี่เล็กอีกประเด็นหนึ่งที่กามินชอบแบบว่า
ตอนไลฟ์สด
กัดเราเออแบบว่า
ทำไมนะ
ชอบกัดแขนเราในไลฟ์สด
ไลฟ์
เงียบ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 
เหยียบเท้า
เออ อยู่หน้ากล้องไม่เงียบโชว์ไงถามเข้าไปดิอ่า
아, 제, 제,
카메라 앞에서는 왜 안 깨무는지
เออทำไมเวลาออกสื่อปุ๊บ ไม่ทราบ
제, 제 애정 표현이에요.
ทั้งคู่
เป็นวิธีแสดงความรักอย่างหนึ่งนะคะ
아, 제 방식이 그런 식인 것 같아요. 제, 제가 살면서 <laughs> 느껴본 결과 제 방식이 뭔가 좋아하는 사람한테 그런 식으로 표현을 하는 것 같아요.
ก็คือจากไลฟ์สไตล์แบบว่าเป็นสไตล์ของเขาเองประจำตัวที่แบบรู้สึกว่าจะแสดงความรักออกมาแบบนี้กับคนที่ชอบค่ะ
มันเหยียบเท้าด้วย
จะเงี้ยคนที่ชอบ
ใช่ดีใจมากชอบเหยียบเท้าด้วยเหยียบเท้าตอนแรกก็รู้ไม่รู้ตัวหลังๆก็น่าจะรู้ตัวทั้งคู่แล้วแหละเหยียบเท้าก็ดีนะเป็นอะไรที่ก็รู้สึกดีจริงๆนะพี่มันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ก็รู้สึกว่าเออมันน่ารักดีแล้วเราก็ละลายพฤติกรรมเราด้วยที่ผมไม่เคยเป็นแนวๆนี้มาก่อนก็ได้มีโอกาสถึงว่ามันจะอยู่หน้ากล้องคนดูเยอะแยะมากมายจนตอนนี้มันชินไปแล้วพี่มันรู้สึกแบบ เฮ้ยตั้งสติได้ก็นึกได้อ้อนี่มันมีคนดูเราอยู่นี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นอะไรที่น่ารักมากแล้วก็มันเป็นภาพแบบความทรงจำที่ดีสำหรับผมนะมันก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักน่ารักบอกเขาหลังกล้องเล่นบ่อยๆแบบนี้บ้าง
รู้สึกดีที่เขาเหยียบเท้าหรือรู้สึกดีที่เขาบอกว่าเขาชอบ
카메라 뒤 에서 도 자주 이렇 게 해주 라
เหยียบเท้าเหยียบเท้า มันรู้สึกแบบเฮ้ยสบายดีตัวติดกันบ้างอะไรเงี้ยน่ารัก
โอเค โอเคเนาะ ท้ายฝากฝากงาน เดี๋ยวพี่พี่แน็กเดี๋ยวเหมือนมีเขาวิเคราะห์ว่าเหมือนเราจับมือด้วยกันแบบว่า อะไรนะ
เขาบอกว่าช่วงเนี้ยแบบว่าไลฟ์สดอ่ะมันเริ่มหวานขึ้นเรื่อยๆเขาก็เลยสังเกตว่า สถานะสองคนอ่ะมันขยับแล้วหรือยัง
ขยับไหมผมก็ยังไม่รู้สำหรับผมอะสำหรับผมก็จะพูดเหมือนเดิม <laughs> มันจะเป็นยังไงก็ยังพูดเหมือนเดิมผมก็มีคนเดียวนะก็น่ารักน่ารักคุยคนเดียวให้เกียรติคนเดียวจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆอย่างนะครับผมส่วนเขาก็มันก็น่ารักนะผมว่าการการทำงานของเราก็คือแต่ละวันมันก็ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นได้เจอกันมากขึ้นได้ใกล้กันมากขึ้นมันก็เป็นอะไรที่ดีอะพี่ใช่ผมไม่รู้จะเขินทำไมด้วยนึกออกไหม ใช่ไหม ผมสามสิบเอ็ดแล้วพี่แล้วเขาก็โตกว่าผมนิดนึงด้วยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นอะไรที่ ที่น่ารักอ่ะเออไม่ไม่ได้แบบตัวผมไม่ได้ปิดบังอะไรมีอะไรน่ารักน่ารักก็เป็นอะไรที่ดี แค่ว่าก็ไม่ให้อะไรมันเกินเลยมากเกินไปนะตอนที่คนเห็นนะเออ <laughs> หยอกหยอก
แต่ก็มีแอบมุ้งมิ้งกันหลังกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างตัวผมเนี่ยอาจจะมุ้งมิ้งจงง้องแง้งด้วยบางทีแต่มันก็เป็นอะไรที่แบบนั่นแหละนั่นแหละเรานานๆได้มีโอกาสเป็นแบบนี้ได้เป็นอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่น่ารักดีขอบคุณทุกคนจริงๆอีกทีนึงขอบคุณมากๆเลย
แล้วอย่างตัวกามินอยากถามพี่กามินว่าพี่แน็กที่ออนไหม
찰리가 애교를 자주 부리는지에 대해서 좀 질문 주세요.
อันนี้สุดท้ายละ
애교, 애, 애교는 안 부리는 것 같아요. 애교가 막 많진 않은 것 같아요. 근데 츤데레는 있어요. 그러니까 자상, 자상하고, 어, 잘 챙겨주기는 해요. sweet하다고 해야 되나? 근데 애교는 그러니까 많지는 않은 것 같아요.
พี่แน็กไม่ได้เป็นคนขี้อ้อนไม่ค่อยขี้อ้อนเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบออกแนวซึนซึนซึนเดเลปากไม่ตรงกับใจนิดนึง แต่ว่าก็เป็นคนที่จริงใจแล้วก็แบบคอย take care ดีตลอดเป็นคนที่ sweet มากค่ะ
라이브에서는 어, 막 장난기도 많고 장난꾸러, 장난꾸러기긴 한데 실제 성격은 약간 나- 남자다운 게 있어요.
ตอนไลฟ์อาจจะแบบขี้เล่นนิดนึงขี้แกล้งหน่อยแต่ว่า ก็คือเวลาเห็นจริง ๆ ก็จะเป็นคนที่แบบเป็นสุภาพบุรุษมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค อินเสิร์ตแป๊บนึงนะ